เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาออกมาน่าทานไหมคะ หัวไชโป๊ผัดไข่ของบิ๊กนะคะ ครัวbaanbiz สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เมนูวันนี้นะคะบิ๊กจะมาทำหัวไชโป๊ผัดไข่ค่ะทำขายก็รวยทำกินเองก็อร่อยค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง จะมีหัวไชโป๊นะคะหลักๆเลย หัวไชโป๊นะคะ เราไปซื้อเราก็ต้องถามแม่ค้าด้วยนะคะว่าเป็นแบบไหน ส่วนที่บินเลือกมาก็จะเป็นแบบหวานนะคะ แล้วก็นำมาล้างทำความสะอาดประมาณ 4-5 น้ำค่ะ ล้างให้สะอาดเลยค่ะ แล้วก็บีบน้ำออกนะคะ ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ถัดมาก็จะมีกุ้งแห้งนะคะ วันนี้บิใช้กุ้งแห้งของบังฮาซันค่ะ เอาไปแช่น้ำก่อนนะคะ แล้วเราก็เทน้ำออกค่ะ ให้สะเด็ดน้ำเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีไข่ค่ะที่ขาดไม่ได้เลย ไข่ไก่3 ฟอง กระเทียมสับ น้ำมันที่ใช้ผัดวันนี้พี่ใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีแค่เกลือ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว เพราะว่าบิ๊จะไม่ใช้ น้ำตาลนะคะ เพราะว่าหัวไชโป๊ค่ะจะมีความหวานอยู่แล้ว แล้วก็จะมีผักชีค่ะนิดหน่อยเอาไว้จัดหน้าให้สวยงามค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้เลยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้เราไปลงมือผัดกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมัน รำข้าวลงไปนะคะ แล้วเราก็เจียวกระเทียมค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมเลยนะคะ เอาละค่ะ พอเราเจียวกระเทียมจนหอมเหลืองแล้วนะคะพี่ก็จะนำไข่นะคะ ลงไป ผัดเลยค่ะ ผัดไข่ให้แห้งเลยนะคะ เอาละค่ะ จากนั้นนะคะ พอไข่ของบิ๊กนะคะ เริ่มจะแห้งเซ็ตตัวแล้วนะคะบิ๊กก็จะนำ หัวไชโป๊นะคะ ลงไปผัดเลยนะคะ แล้วก็จะตามด้วยกุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งนี้นะคะก็คือ บิ๊กย้ำนิดนึงนะคะ ว่าต้องแช่น้ำให้เขาอ่อนนะคะ ถ้าเราแช่ไม่อ่อนนะถ้าเอามาผัดนะคะเดี๋ยวมันจะไม่อร่อย มันจะแข็ง จากนั้นนะคะ เราก็จะมาปรุงรสเลยนะคะ ใส่เกลือค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอยนางรม บิ๊กจะผัดแห้งๆนะคะ ก็คือเทคนิคการผัดหัวไชโป๊นะคะ ก็คือว่า เราจะไม่เติมน้ำนะคะ เราจะผัดแห้งๆนะ ผัดไปเรื่อยๆ เร่งไฟแรงนิดนึง นี่ค่ะ เริ่มแห้งแล้วค่ะ พอ เริ่มแห้งแล้วนะคะ เราก็จะ ปิดแก๊สเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ หัวไชโป๊ผัดไข่ค่ะ ใส่กุ้งแห้งนะคะ สูตรครัวbaanbiz เองค่ะ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาออกมาน่าทานไหมคะ หัวไชโป๊ผัดไข่ของบีทนะคะทำง่ายๆสไตล์ครัวbaanbiz เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ เมนูนี้นะคะ กินกับข้าวต้มกุ้ยอร่อยสุดฟินค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ